โหหัวไหล่ยานี้เสียกับหัวเด็กเลยค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะ เห็นหมอกเต็มเลยค่ะ เชสเซ็นเตอร์ โอ้ยเมื่อกี้เห็นระเบิดดังโชว์ด้วยอ่ะมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว จะเป็นลม
วันนี้เราอยู่ที่ Citadel Outlet ครับ
เตรียมพบกับทริปใหม่นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะมีทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกเลยนะคะแต่ช่วงนี้ค่ะแนะนำให้ทำวีซ่าก่อนเลยเพราะว่าคิวยาวมากๆเลยค่ะสนใจทำวีซ่าค่ะ add ไลน์ขอรายละเอียดได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมินตูกับมิเน่ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เราได้พูดถึงสถานการณ์ของ Brooklyn Nets ไปบ้างแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยก็ขอต่อกันอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้ลึกในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของ Kyrie Irving นะคะที่เมื่อวานเนี่ยแอมมินเอได้พูดถึงไปแล้วค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึง 6 คำถามและงานที่น่าปวดหัวของฝ่ายบริหารนะคะของทั้งทีม Brooklyn Nets เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ว่าการที่ทีมทีมหนึ่งเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่ว่าคุณมีสุดยอดผู้เล่นหรือว่าซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมแล้วเนี่ยคุณจะไปถึงจุดนั้นได้นะคะ ความลงตัวนี่สิคะเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยน่าจับตามองค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กดไลค์ด้วยค่ะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ เริ่มมาที่เรื่องแรกเลยค่ะ ไม่มีเรื่องไหนนะคะสำคัญเท่ากับอนาคตของ Kevin durant ค่ะ ถ้าหากว่า Kyrie Irving ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัดสินใจจะจาก Brooklyn Nets ไปค่ะในจุดนี้นี่ยังไงกันแน่ไม่แน่
จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับว่า Kyrie Irving เนี่ยเขาตัดสินใจเป็น free agent แล้วไปร่วมรับเงิน mid level exception กับ LA Lakers หรือจะไปอยู่กับทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับโดยที่ทาง Brooklyn Nets ไม่ได้อะไรกลับมาเลยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นความพังมาก ๆ เลยของ Brooklyn Nets แต่เชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ Brooklyn Nets เขากลัวมากที่สุดอยู่ในลึก ๆ ในใจเนี่ยนะครับนั่นคือถ้าเกิดสมมุติว่า Kyrie Irving เขาจากทีมไป แล้ว Kevin Durant เนี่ยเขาไม่โอเคกับอนาคตของทีม Brooklyn Nets สุดท้ายไปขอทางทีมเทรดไปด้วยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะได้สิทธิ์ draft หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่กลับมาจากการเทรดของ Kevin Durant ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยยังไง Brooklyn Nets เนี่ยก็ไม่มีทางที่จะกลับมาพังงาดได้เร็ววันแน่นอนครับนั่นถือว่าเป็นความพังระดับ 2 เลย แม้ว่าข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับยังไม่มีกระแสนะครับว่าตัวของ KD เนี่ยเขาจะขอทำการเทรดใดๆทั้งสิ้น แม้ว่า Kyrie Irving จะจากทีมไปก็ตาม นี่คือข่าวล่าสุดที่เกิดขึ้น แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับอนาคตเนี่ยอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอเลย มองย้อนกลับไปนะครับ Brooklyn Nets เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ต่อสู้มากๆเลยนะครับในช่วงแรกๆที่พวกเขาเนี่ยย้ายกลับมาสู่ฝั่ง brooklyn นะครับก่อนหน้านี้พวกเขาอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ทางทีมผู้บริหารเจ้าของทีมคนใหม่ณเวลานั้นเนี่ยเขาก็ต้องการทำให้ทีมเนี่ยมีชื่อเสียงต้องการผงาดแลกสิทธิ์ draft อะไรที่แบบแย่ๆมากๆเลยนะครับไปให้กับบอสตันเซลติกส์แล้วก็เอาตัว Kevin การ์เน็ตนะครับพอลเพียสที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงเนี่ยเข้ามาร่วมทีม แม้ว่าในช่วงแรกๆยังเข้าสู่เพลย์ออฟได้ แต่ศักยภาพการเล่นของพอลเพียสกับ KG เนี่ยก็ค่อยๆตกลง และทีมของพวกเขาก็ย่ำแย่มากๆเลยนะครับ เพราะว่าสิทธิ์ draft เนี่ยมอบไปให้กับทางทีม Boston Celtics เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อนๆลองดูผลผลิตของ Boston Celtics ในเวลานี้สิครับนั่นคือสิทธิ์ draft ที่ Brooklyn Nets เนี่ยเขาส่งไปให้ Celtics ในเวลานั้นนะครับ ก่อนที่ทางทีมเนี่ยจะมีการปรับโละฝ่ายบริหารใหม่นะครับเป็นชอนมาร์คขึ้นมาทำหน้าที่เป็น GM แทน แล้วก็ค่อยๆ สร้างทีมมาเรื่อยๆนะครับสร้าง culture ใหม่ๆ วัฒนธรรมองค์กรวัฒนธรรมของผู้เล่นใหม่ๆ ต่อสู้สร้างผลงานนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นสิ่งดึงดูดให้ Kyrie Irving กับ kevin durant เนี่ยเข้ามาสู่ทีมในช่วงปี 2019 ไปไปมาๆณเวลานี้เนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าอนาคตของ Kyrie Irving กับ kevin durant จะเป็นยังไง ถ้าเกิดสุดท้ายทั้ง 2 ทีมจากไปแล้วเนี่ยสงสารฝ่ายบริหารของ Brooklyn Nets มากๆเลยครับ
เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะคะ เสียคนคนหนึ่งไปเนี่ยในท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะกลายเป็นเสียสองคนไปเลยก็ได้ค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยค่ะ เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะค่ะ นั่นก็คืออนาคตค่ะของทีมกับทางเบนซิมมอนส์เนี่ยเป็นยังไงคะมิเน่
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าปวดหัวเหลือเกินของฝ่ายบริหาร Brooklyn Nets ย้อนเข้าไปในช่วงการแข่งขัน Playoff เนี่ยนะครับแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยต่างก็ได้ยินข่าวนะครับว่าในช่วงเกม 4 ตัวของเบนซิมมอนส์เนี่ยเขาจะลงสนามทำการแข่งขันแม้ว่าจะเป็นนาทีจำกัดก็ตามครับประมาณ 10-15 นาที แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในเช้าวันนั้นทุกคนจำกันได้ครับว่าเบนซิมมอนส์เนี่ยเขาก็ให้ริชพอลนะครับเอเจนต์ส่วนตัวของเขาเนี่ยมาบอกกับทีมว่าไม่ไหวครับยังคงมีอาการบาดเจ็บที่หลังอยู่ แล้วก็ไม่ได้เข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับไม่ได้มาร่วมเชียร์อยู่ข้างสนาม สุดท้าย Brooklyn Nets เนี่ยก็โดน Boston Celtics กวาดซีรีส์ไป 4-0 อย่างที่ทุกคนจำกันได้ จริง ๆ แล้วแฟนๆเนี่ยก็ต่างก็เฝ้ารอนะครับอยากจะเห็นเบนซิมมอนส์เนี่ยอย่างน้อยลงสนามทำการแข่งขันสัก 10-15 นาทีก็ได้ ถือว่าเป็นการกลับมาลงสนามครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่กลางปี 2021 แต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้น และในจุดนี้เนี่ยแหละครับก็เลยทำให้ทางทีมเนี่ยไม่มีโอกาสเลยนะครับที่จะได้เห็นตัวอย่างการเล่นร่วมกันของเบนซิมมอนส์ Kyrie Irving แล้วก็ตัวของ kevin durant เอง แม้ว่าจะเป็น 10-15 นาทีก็ตามไม่มีโอกาสเลยครับก็เลยยังไม่รู้เลยนะครับว่ากลับมาแล้วเนี่ยเบนซิมมอนส์จะเล่นลงตัวกับทีมไหมจะเล่นกับ Kyrie Irving เป็นยังไงถ้าเกิดเขายังคงอยู่ หรือว่าจะเป็น kevin durant ก็ตามเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่ทางทีมหมดโอกาสไปเลยนะครับดังนั้นในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ครับสิ่งที่ภาวนาได้อย่างเดียวนั่นก็คือการเล่นของเบนซิมมอนส์กลับมาปุ๊บเนี่ยจะต้องมีผลงานที่ดีนะครับอย่างน้อยลงมาช่วยเกมรับนะครับให้กับ kevin durant หรือว่าจะเป็นการ rebound การเล่นเกมรับในภาพรวมต่างๆครับการพัฒนาการยิงลูกโทษ ที่เหลือเราค่อยไปว่ากันหลังจากนั้นนะครับแต่ในส่วนของสัญญาต่อออกไปเนี่ยจุดนี้ยังไม่ต้องพูดถึงเลยครับต้องแสดงผลงานออกมาให้ทางทีมได้เห็นก่อน และสุดท้ายครับถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าเบนซิมมอนส์เนี่ยเขาเล่นไม่ลงตัวกับทีมเลย และจะต้องมองหาการเทรดต่อไปเนี่ยในจุดนี้ก็ต้องภาวนาเช่นเดียวกันว่าในฤดูกาลใหม่นี้เนี่ยผลงานของเบนซิมมอนส์จะต้องดี จะต้องดึงดูดทีมตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าทุกคนเขาทราบกันดีนะครับว่าตัวของเบนซิมมอนส์เนี่ยเขาสร้างปัญหาความปวดหัวให้กับทางทีมซิกเซอร์สขนาดไหน ดังนั้นเราก็ต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับในจุดนี้คำถามนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่เป็นงานหนักของทางทีมฝ่ายบริหารของ Brooklyn Nets เนี่ยแหละครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยค่ะอยู่ที่ผลงานของเบนซิมมอนส์แฟนๆบาสอย่างพวกเรานะคะ ก็มารอชมผลงานของเบนซิมมอนส์ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ไปพร้อมๆกับทางทีม Brooklyn Nets เลยค่ะ เราไปต่อที่เรื่องต่อไปค่ะ เรื่องที่ 3 นะคะ Bruce Brown กับนิโคลัสแคลกสตันค่ะ พวกเขาเนี่ยจะต่อสัญญากับทางทีมไหมนะคะ แล้วทางทีมเนี่ยจะให้คุณค่าของพวกเขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะเรื่องนี้น่าสนใจนะคะ
ขอเริ่มกันที่นิโคลัสแคลกสตันกันก่อนเลยนะครับ ในฤดูกาลที่จบไปนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่ 3 ของตัวเขากับ Brooklyn Nets ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลไปจนถึงช่วงเพลย์ออฟเนี่ยนะครับตัวของนิโคลัสแคลกสตันเนี่ยเขาต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บของตัวเขาเองรวมไปถึงอาการป่วยด้วย แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาสร้างผลงานได้นะครับปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 23 ปีด้วยความสูง 6 ฟุต 11 นิ้ว เราเห็นการเล่นเกมรับปากห่วงนะครับ เราเห็นการปิดแต้มใต้แป้นการ follow ปิดแต้มยัดห่วง หลายต่อหลายอย่างเลยนะครับ ด้วยทักษะและความสูงแบบนี้เนี่ย ถือว่าการเล่นของนิโคลัสแคลกสตันเนี่ยก็ถือว่าเป็นของหายากอีกอย่างนึงนะครับในลีก NBA ณเวลานี้ครับ ปัญหาที่ชัดเจนของตัวเขาคืออะไร ปัญหาที่ชัดเจนและก็เชื่อว่าแฟนๆบาสไม่ลืมนะครับนั่นคือการยิงลูกโทษ ในซีรีส์ที่เจอกับ Boston Celtics ในเกม 4 นะครับเขาพลาดลูกโทษ 10 ลูกแรกทุกคนยังคงจำกันได้ แต่ในจุดนี้เนี่ยนะครับทางทีม Brooklyn Nets เขาก็เชื่อว่าตัวของนิโคลัสแคลกสตันเนี่ยน่าจะพัฒนาได้การยิงลูกโทษแบบนี้ และก็จะเป็นอนาคตกับทีมได้เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าตัวของนิโคลัสแคลกสตันนะครับจะมีสิทธิ์ Bird Rights แต่ส่วนตัวแอดมินคิดว่าทาง Brooklyn Nets เนี่ยน่าจะยื่นข้อเสนอสัญญา 1 ปี 2.3 ล้านเหรียญนะครับเป็น Qualified Offer และหลังจากจบฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้เป็น Free Agent แล้วค่อยมาว่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนสัญญาของนิโคลัสแคลกสตันไปต่อกันที่ Bruce Brown นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะในช่วงการแข่งขัน Play Off ย้อนกลับไปในช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ๆ ตัวของเขานี่เกือบจะหลุด rotation หลักแล้วนะครับ Steve Nash เนี่ยเบรกยาวๆหลายต่อหลายเกมเลย แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็สามารถพัฒนาได้การเล่นต่างๆที่ Steve Nash เขาต้องการให้ Bruce Brown เล่นครับเพื่อนๆลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การเล่นเกมรับ พลังในการต่อสู้กระตุ้นเพื่อนๆร่วมทีมด้วยซ้ำไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ Bruce Brown เขาพัฒนาตัวเองกลายเป็นการ์ดที่แบบโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำได้ขนาดนี้ เราเห็นลูกทีเด็ดนะครับตัดเข้าไปแล้วก็floater ปิดแต้มรอบๆปากห่วง นี่คือจุดขายจุดเด่นของตัว Bruce Brown เลย และที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือการพัฒนาการยิง 3 คะแนนของตัวเขา โดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนมุมข้าง 180 องศาทั้ง 2 ฝั่งเนี่ยแหละครับ ไปไปมาๆนี่อยู่ในระดับ 40%เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ Bruce Brown เขาพัฒนาตัวเอง แม้กระทั่งเบรกกริฟฟินเนี่ยนะครับยังชื่นชมเลยว่าการเล่นของ Bruce Brown เนี่ยถือว่าครบเครื่องไม่ต่างกับมีด Swiss Army เลยนะครับที่มันมีอุปกรณ์ครบครันไปหมดเลยสำหรับ Bruce Brown นะครับก็มี Bird Rights เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าทางทีม Brooklyn Nets เนี่ยสามารถเซ็นสัญญาตัวเขาเกิน cap ได้นะครับ ดังนั้นเรามาติดตามชมกันนะครับว่า Brooklyn Nets เนี่ยเขาจะให้สัญญาแบบไหนกับ Bruce Brown หรือว่าทาง Bruce Brown เองเนี่ยเขาได้ข้อเสนอสัญญาที่ดีกว่านะครับแล้วก็จากทีมไป เหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่สำคัญนะครับของ Brooklyn Nets เรามาติดตามชมไปพร้อม ๆ กันดีกว่าครับ
สองคนนี้เนี่ยถือว่าต่อสู้เพื่อทีมได้ดีจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บค่ะ แล้วก็ผลงานที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ
ครับ
แต่เขาเนี่ยก็เป็นกำลังสำคัญในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ ในฤดูกาลที่จบไปค่ะ Brooklyn Nets จ่ายค่าเหนื่อยแล้วก็ภาษีฟุ่มเฟือยนะคะ รวมกันทั้งหมด 266 ล้านเหรียญถือเป็นอันดับ 2 ของลีกเลยค่ะ เป็นรองแค่เพียงทีม Golden State Warriors เท่านั้น ถ้าหากว่า Brooklyn Nets ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ ยังอยากจะเก็บ 2 คนนี้ไว้ค่ะ ยอดเงินเนี่ยพุ่งไประดับ
30 ล้านเหรียญแน่นอน โอ้โห มหาศาลมากๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะเราไปต่อกันที่คำถามต่อไปคำถามที่ 4 มาถึงคำถามนี้หูก็เหนื่อยแย่แล้วค่ะเอ็มเดว่าทางทีม Brooklyn Nets นะคะเขาจะเอายังไงกับ 3 สำรองตัวเก่าของเขาค่ะ อย่างโกแลนดาคริชค่ะเบรกกริฟฟินแล้วก็ลามาคัชออดริชนะคะ ทั้ง 3 คนนี้เนี่ยเอ็มเดคิดว่า Brooklyn Nets จะเดินหน้ามีอนาคตกับพวกเขาอย่างไรคะเนี่ย
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับอยากจะขอพูดถึง 3 ทหารเสือเก่านะครับให้เพื่อนๆฟังอีกสักนิดหนึ่งนะครับย้อนกลับไปเบรกกิฟฟินเขามาจาก Detroit Pistons นะครับในฤดูกาลที่จบไปเพื่อนๆหลายต่อหลายคนก็เห็นกันดีนะครับว่าเบรกกิฟฟินเนี่ยจุดเด่นของเขาตอนนี้คือการยิง 3 คะแนนครับแล้วก็การ rebound การช่วยทีมทุกอย่างนะครับเท่าที่ตัวของเขาจะทำได้ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เกือบจะหลุด rotation นะครับของ Steve Nash ไปแล้ว แต่ก็พร้อมครับเป็นมืออาชีพมากพอครับยามใดก็ตามที่ Steve Nash เรียกตัวของเขาลงไปทำหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำอย่างเต็มที่ ไปต่อกันที่ลามาคัสออดริชนะครับลามาคัสออดริชเนี่ยทุกคนจำกันได้นะครับว่าการเต้นหัวใจของเขาเนี่ยผิดปกติย้อนกลับไปในเวลานั้นเนี่ยเจ้าตัวต้องประกาศ retire เลยนะครับแม้กระทั่งตัวของ kevin durant นี่ยังตกใจเลยว่าเกิดอะไรกันขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็พยายามทำการรักษานะครับมีการตรวจเช็คร่างกายอยู่สม่ำเสมอเลย และสุดท้ายก็ผ่านครับผ่านเกณฑ์ของ NBA ผ่านเกณฑ์ของทีมแพทย์นะครับสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้ แต่พอเจ้าตัวกลับมาครับการเล่นก็ยังคงโอเคอยู่นะครับจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงเดือนมีนาคม เขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณสะโพกครับหลังจากนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ช่วยทีมอะไรมากมายเลยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆเลยเพราะว่าตัวของลามาคัสออริชเนี่ยการยิงระยะกลางก็เฉียบคม การยิง 3 คะแนนก็ทำได้การช่วย rebound การเล่นเกมรับใต้แป้น ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ Brooklyn Nets เนี่ยเขาพลาดไป ในส่วนของโกรันดรากิชครับนี่ก็เข้ามาในช่วงการเทรดกลางฤดูกาลตัวของเขานะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Steve Nash และทุกคนก็ทราบกันดีว่าในยามที่ไม่มี Kyrie Irving ลงสนามทำการแข่งขัน ตัวของโกรันดรากิชเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับพอเข้าสู่เพลย์ออฟประสบการณ์ในการเล่นต่างๆ ก็ช่วยทีมได้ดีในระดับที่น่าพอใจเลย โดยเฉพาะเกม 1 เกม 2 ที่เจอกับ Boston Celtics นี่แหละครับแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่าทั้ง 3 คนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเบรกกริฟฟินลามาคัสออดริชหรือจะเป็นโกรันดรากิชก็ตามเนี่ยพวกเขาเลยจุด peak ในการเล่นของตัวเขามาหมดทั้งสิ้นแล้ว ทั้ง 3 คนนี้นะครับอายุรวมกันเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ 34.6 ปี ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลย ทั้ง 3 คนอยู่ในสัญญาขั้นต่ำนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็น free agent ส่วนตัวแอดมินมองว่าในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้นะครับเพื่อนๆแฟนบาสของ Brooklyn Nets เนี่ยคงไม่ได้เห็นทั้ง 3 คนอยู่กับทีม Brooklyn Nets แล้วล่ะครับเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยโกรันดรากิชเองเขาก็มีข่าวนะครับว่าทาง Dallas Mavericks เนี่ยต้องการจะเอาตัวไปร่วมทีมไปร่วมงานกับลูกาดอนชิกครับเพื่อนร่วมสโลวีเนียของตัวเขาเนี่ยแหละครับดังนั้นเราต้องมาดูกันนะครับว่าทางทีม Brooklyn Nets เนี่ยเขาจะพิจารณายังไงครับจะเก็บเอาไว้ไหมจะเก็บไว้สักคนหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับคือการบ้านของ Brooklyn Nets ในช่วงเปิดฤดูกาล
ทั้ง 3 คนเนี่ยค่ะถือว่าพวกเขาเนี่ยเลยจุด peak ของตัวเองมาแล้วทั้งสิ้นนะคะการที่พวกเราเนี่ยได้เห็นในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยค่ะต่อสู้ให้กับทางทีม
ครับ
Brooklyn Nets ขนาดนั้นเนี่ยก็เรียกว่าทำเต็มที่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเกมบาสในปัจจุบันเนี่ยเร็วมากๆจริงๆนะคะทีนี้ค่ะเพื่อนๆในส่วนของทัพสำรองเนี่ยยังไม่จบค่ะรอไปต่อกันที่คำถามเกี่ยวกับสำรองที่เด็ดอีกคนนึงนะคะนั่นก็คือ Patty Mills ค่ะเขาจะเอาอย่างไรกับ Player Option ของตัวเขาเองนะคะจะเลือกรับสัญญาปีสุดท้ายหรือว่าจะเลือกเป็น Free Agent โอ้โหในส่วนนี้นี่ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ ในฤดูกาลที่จบไปนะครับชอนมาร์ค GM ของทีมเนี่ยก็ใช้ mid level exception ของทีมนะครับเซ็นเอาตัว Patty Mills เข้ามาร่วมทีม ตัวของ Patty Mills เองเนี่ยเขาถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับชอนมาร์คทั้งคู่เคยร่วมงานกันในสมัยที่อยู่กับซานแอนโทนิโอสเปอร์ณเวลานั้นเนี่ยชอนมาร์คเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับในขณะที่ Patty Mills ยังคงเป็นผู้เล่นให้กับซานแอนโทนิโอสเปอร์อยู่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ยแหละครับการมาของ Patty Mills เนี่ยถือว่าเป็นงานชั้นยอดมากๆเลยนะครับของ Brooklyn Nets ในเวลานั้นตัวของ Patty Mills เองเนี่ยเขาก็ได้รับการทาบทามจาก Golden State Warriors ไปร่วมทีมเช่นเดียวกันนะครับแต่เขาก็ตัดสินใจมาร่วมงานกับ Brooklyn Nets มองย้อนกลับไปเนี่ยถ้าเกิดตัวของ Patty Mills เนี่ยตัดสินใจไปอยู่กับ Golden State Warriors ป่านนี้ก็เป็นแชมป์ไปแล้วนะครับแต่ไม่ทันแล้วครับตอนนี้ Patty Mills เนี่ยต้องมองอนาคตต่อไปแล้วนะครับและเพื่อนๆลองดูนะครับในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยตัวของ Patty Mills เนี่ยถือว่ามีผลงานที่สุดยอดมากๆเลยนะครับการมาครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานชั้นยอดมากๆของ Brooklyn Nets เขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยถึง 13.4 แต้มการยิง 3 คะแนนอยู่ที่ 42.5% ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยค่อยๆหายไปในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของ Patty Mills เนี่ยตกมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 6-7 แต้มต่อเกมการยิง field goal ในภาพรวมก็อยู่ที่ระดับ 30-33% เท่านั้นเองนะครับเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นผลมาจากการที่ Kyrie Irving เนี่ยเขาไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาของวัคซีนหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทางทีมจำเป็นต้องใช้ Patty Mills มากขึ้นเยอะเลยนะครับมันก็เลยทำให้อาจจะส่งผลกับการเล่นของ Patty Mills ในระยะยาวก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนนาทีในการลงสนามความเครียดความเหนื่อยสะสมการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ในร่างกายเนี่ยแหละครับสุดท้ายก็ค่อยๆเอฟเฟกในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง เพื่อนๆลองดูนะครับ Patty Mills เนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยในการลงสนามสูงถึง 29 นาที เป็นตัวจริง 48 เกมจาก 81 เกมที่เจ้าตัวลงสนามทำการแข่งขัน เหล่านี้เนี่ยถือว่ามากที่สุดในชีวิตการเล่นของ Patty Mills เองแล้วนะครับเขาไม่เคยเล่นเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยในสมัยที่อยู่กับซานแอนโทนิโอสเปอร์แต่เจ้าตัวเนี่ยก็พร้อมนะครับพร้อมทำทุกอย่างให้กับทีมไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนจะเป็นตัวจริงตัวสำรอง Steve Nash ใช้งานแบบไหนเขาทำได้หมดเลยครับเหล่านี้นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยสำหรับ Patty Mills ในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับเขามีสถานะคล้ายๆกับ Kyrie Irving ครับมี Player Option จะต้องบอกกับทางทีมนะครับว่าจะตัดสินใจแบบไหนครับจะเลือกรับสัญญาปีสุดท้าย หรือว่าจะเลือกเป็น Free Agent แต่เพื่อนๆอย่าแปลกใจนะครับถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าเราเห็น Patty Mills เนี่ยตัดสินใจเลือกเป็น Free Agent และเดินจากทีมไป นั่นเป็นเพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยตัวของเขาอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้ก็ได้นะครับในสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่ใน Brooklyn Nets หรืออาจจะมีอะไรเบื้องหลังที่พวกเราเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ และตัวของเขาไม่แฮปปี้ครับนี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ดังนั้นครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ Brooklyn Nets จะต้องเผชิญในช่วงปิดฤดูกาลนี้ครับ
หากเสีย patty mills ไปเนี่ยก็น่าเสียดายเลยนะคะ นอกจากจะมีผลงานที่ดีแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วตูว่าเขาเป็นนักกีฬาที่ดีด้วยค่ะ ไม่เคยสร้างปัญหาให้กับใครเลยจะให้เล่นบทบาทไหนเนี่ยก็ได้หมดค่ะ หาก Brooklyn Nets ไม่สามารถเก็บเขาไว้ได้เนี่ยก็น่าเสียดายเลยนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาถึงคำถามสุดท้ายนะคะ เชื่อว่าเป็นคำถามที่อยู่ในใจแฟนบาสอย่างพวกเราทุกคนเลยค่ะ ว่าถ้าหากในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ Brooklyn Nets เนี่ยไม่มีผลงานอย่างที่แฟนๆหรือว่าทีมบริหารคาดหวังไว้เนี่ย Steve Nash ค่ะยังคงเป็นโค้ชให้กับทีมอยู่หรือเปล่าคะไม่แน่
ในจุดนี้เนี่ยนะครับแอดมินเชื่อว่าเพื่อนๆแฟนบาสเนี่ยต่างก็คิดตรงกันนะครับว่า Steve Nash เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นการคว้า MVP ไม่ว่าจะเป็นการติด Hall of Fame แต่ถ้าเกิดพูดถึงการโค้ชเนี่ยเขาอาจจะยังไม่สุดยอดนะครับเหมือนการเล่นของตัวเขาเองไม่ว่าจะเป็นการแก้เกมการวางแผนการเล่นนะครับโดยเฉพาะซีรีส์ที่เจอกับ Boston Celtics ล่าสุดที่ผ่านมา ทุกคนเห็นกันดีนะครับว่าเขาเจออีเมอูโดกาเนี่ยนะครับเรียกว่าข่มการโค้ชแบบเห็นกันได้ชัดเลย แต่ในมุมกลับกันนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับว่าในช่วง 2 ฤดูกาลเนี่ยนะครับตัวของ Steve Nash เองเนี่ยเขาก็ต้องเผชิญอะไรหลายต่อหลายอย่างเลยนะครับที่บรรดาหัวหน้าโค้ชหน้าใหม่เนี่ยแทบจะยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย โดยเฉพาะในฤดูกาลที่จบไปครับไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักๆนะครับอย่าง kevin durant ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการฉีดวัคซีนของ Kyrie Irving จะเป็นดราม่าการเทรดของเจมส์ฮาร์เดนหรือจะเป็นเรื่องบรรดาผู้เล่นในทีมนะครับที่สลับกันหมุนเวียนติดโควิดเนี่ยแหละครับเหล่านี้เนี่ยนะครับคือสาเหตุว่าทำไมตัวของ Steve Nash เนี่ยจะต้องมีการปรับผู้เล่น 5 ตัวแรกนะครับถึง 35 เกมเลยนะครับเหล่านี้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ทางทีมเขาน่าจะให้โอกาสกับ Steve Nash การที่จะไล่ Steve Nash ออกเนี่ยมันก็ดูจะไม่ค่อยแฟร์นะครับเพื่อนๆลองดูครับฤดูกาลใหม่ยังไม่ทันเริ่มเลยเนี่ยก็เริ่มมีดราม่าของ Kyrie Irving เข้ามาอีกแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าตัดปัญหาดราม่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าของ Kyrie เรื่องของ KD เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ในทีมเนี่ยนะครับและสุดท้ายผลงานของ Brooklyn Nets เนี่ยยังไม่ค่อยโอเคครับอย่างน้อยเนี่ยต้องเข้านัดชิงสายให้จงได้ ถ้าเกิดยังคงทำไม่ได้เนี่ยจบฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนของการเป็นโค้ชก็เป็นไปได้ครับแต่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ยังคงเชื่อว่าตัวของ Steve Nash เนี่ยจะอยู่กับทีมจนจบฤดูกาลครับ
เหล่านี้ค่ะคือ 6 คำถามเรื่องอื่นนะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับตัว Kyrie Irving ค่ะ การที่ทีมทีมหนึ่งใน NBA เนี่ยจะสร้างหนทางไปสู่แชมป์ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าการที่พวกเขาเนี่ยมีสุดยอดผู้เล่นหรือว่าซูเปอร์สตาร์อัดแน่นอยู่เต็มทีมแล้วเนี่ยจะสามารถเดินทางไปสู่แชมป์และก็ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังไว้ค่ะ ความลงตัวนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักเลยนะคะ เรามารอดูกันค่ะว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้ Brooklyn Nets ค่ะจะทำทีมออกมาได้ดีมากแค่ไหนนะคะน่าลุ้นมากๆเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะคิดว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยค่ะฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ Brooklyn Nets จะมีผลงานเป็นอย่างไรคะอะไรจะเกิดขึ้นบ้างคะคอมเมนต์มาคุยกันค่ะกับพวกเราทั้งสองคนนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ อย่าลืมค่ะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ กด subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือดีเดย์ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ